สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้ผมจะมาพูดถึงรองเท้าที่ผมซื้อมาใส่นะครับ เป็นซื้อมาจากออนไลน์ทั้งสองคู่ มีคู่นี้กับคู่นี้ ซึ่งมันคล้ายกันมาก ดูแค่ภาพบางทีก็ดูไม่ออก แต่ว่ามันจะมีความแตกต่างกัน ราคาก็คู่นี้ผมซื้อมาจากตตก็ 61 บาท ส่วนคู่นี้ผมซื้อมาจากแอปม่วง ก็ 50 กว่าบาท แต่ผมก็มีส่วนลดจากเหรียญอะไรต่างๆ ก็แล้วแต่คนที่มีส่วนลดนะครับ ก็อาจจะซื้อได้ถูกกว่านี้ ก็อาจจะได้ 30 40 ก็แล้วแต่ ความแตกต่างก็คือมันก็เหมือนกันมากแหละความแตกต่างคือตรงนี้ แล้วก็ตัวนี้ก็จะดำล้วนเลย ซึ่งก็อาจจะมีหลายร้านที่ขายกันนะครับ จะมาบอกว่าไอ้ตัวนี้ เนื้อมันจะแข็ง ซึ่งถามว่าแข็งดีไม่ดี มันจะทน มันจะรู้สึกว่ามันจะทนทานมาก แต่เวลาใส่ก็อาจจะมีเครื่องๆนิดหน่อยตรงนี้ มันอาจจะทำให้แบบว่ารู้สึกเหมือนจะกัดส้นเท้าหน่อย แต่ว่าที่ผมลองใส่ดูแล้วมันก็ไม่ได้กัดนะครับ มันเป็นเพราะความแข็งของพลาสติก อาจจะทำให้รู้สึกประมาณนั้น รู้สึกแบบนั้น ส่วนคู่นี้เบามาก แล้วเป็นยางที่นิ่ม เป็นยางที่นิ่มมาก นิ่มจนเวลาเราใส่แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเหยียบแล้วมันจะแบนหรือเปล่า เราจะรู้สึกว่ามันจะแบนเร็วหรือเปล่า <coughs> เพราะว่ามันนิ่มมาก ส่วนตัวแล้วชอบตัวที่นิ่มกว่านะครับ แต่ความคงทนคงสู้ตัวที่เนื้อแข็งไม่ได้ ตรงเนี้ยมันนิ่มไปหมดตัวเนี้ย นิ่มไปทุกอย่าง <coughs> นุ่มนิ่ม ส่วนตัวก็ชอบใส่ตัวนี้นะครับ มันใส่แล้วเบาสบายดี ตัวนี้ก็ไม่ได้หนักอะไร แต่เนื้อมันจะแข็งๆหน่อยแต่ด้วยความที่เป็นพลาสติก ด้วยความที่เป็นพลาสติกมันก็อ่อนนุ่มอยู่ ก็ประมาณนั้นครับ แต่ตัวนี้คิดว่าจะทนกว่า ซึ่งราคาก็ไม่ได้ต่างกันมาก ผมซื้อมาตัวนี้ได้ส่วนลดเหลืออยู่ประมาณ 30 กว่าบาทนี่แหละ อีกเรื่องที่ผมเกือบลืมพูดถึงนะครับ คือผมสั่งไซส์ 42 ถึง 43 มา คู่นี้จะใหญ่ คู่นี้ก็ 42 ถึง 43 จะเล็กกว่า ส่วนคู่นี้ 42 43 แต่ใหญ่กว่า นั่นคือ 42 43 ของแต่ละโรงงานไม่เท่ากันนะครับ